โชว์การจับปลาคอใหญ่ครับตัวนี้ครับมาสาปลาครับกับทีมงาน ฮึบนี่ไงล่ะ เออให้มันเปื้อน สวัสดีครับอาบอสครับ
สวัสดีครับบ้าครับ
อาบอสจะไปไหน
ไปสาปลาครับ
ไปสาป่าครับ
ไปสาปลาโว้ยไปกับผู้ใดเนี่ย ไปกับผู้ใด ผู้ใดนี่ มีไหมผู้ใดนี่
สาอี
เอ๊ะ ไปไปไป
ไป
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยครับ บุ้ยเราเอาข้างในไป เอาข้างในบ่ เอาข้างในบ่ อันนี้ก็ต้องเดินทาง ลงทุนนะครับพี่น้อง สาป่า สาป่ากับทีมงาน ทีมงานย่านดำ
เนี่ยก็สร้างมันน้ำ
ทีมงานย่านดำครับทีมงานย่านดำ
เนี่ยก็สร้างมันไปรวดลูกคุณตัวนี้นะ
เอาละครับทีมงานกำลังลงแล้วครับตอนนี้ เอาเฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้อันนี้ปลาดุกตัวนี้ โอ้ครับ อันนี้น้องอะไรนะ
ลีนครับ
น้องเลนครับผมอ่าเนี่ยเนี่ย โชว์การจับปลาคอใหญ่ครับตัวนี้ครับมาสาปลาครับกับทีมงาน ฮึบนี่ไงล่ะ เออให้มันเปื้อนไปไม่เหลือแล้วของกู
นี่ยังมาใส่เหมือนปลาลูกไหม
เอาใส่เลยใส่ใส่
นี่ ที่นุ่งผมเป็นลาบ
มาแล้วมาแล้ว ปลาคอหน่อยมาแล้ว เล่นเล่น มาตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ เห็นปะ เห็นไหมน่ะเห็นไหมหัวนั่นหัวน่ะนั่นน่ะเออนั่นแหละ ข้างผมกำลังจี้ปลาอยู่ครับ หอยลายหลาย อันนี้เนี่ยวะ อาจจะเป็นปลา เอ๊ะ อย่างนี้อย่างนี้
อย่าง ปลาก็ไปล่างที่ล่ะ มันถึงไปล่าง
เอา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 มาถอนใส่ผมหน่อยมั้ย
ไปล่างไปเก็บที่ล่ะ
เอามาถอนใส่หนึ่งก็ได้เก็บ
ก่อนไปเลย
โอ้
ถอนใส่อะไรมั้ย
เลยคือบ่ค่อยใหญ่ปะ โอ้
นี่แหละ
เดี๋ยวเราภาษา
ไหน หานี่ได้อ้วนตัวนึงเหรอเนี่ย
ว้า
เอาไปบอกบ้านไปจับเนี่ย ทั้งทั้ง
แม่ผมจะไปล้าง เทใส่ผมเลย
จับปลาค่อยใหญ่เนี่ยเอาแค่แค่แค่เอาแค่แค่นั่นของมัน แค่ถุงยางเอาแค่แค่ เอาแค่แค่ กะละมัง จับบ่ เอาจับก่อนไปจับ
ครับผลงานครับ มาเลยครับ โอเคมีแต่แมงงาม มาเด้อมาเอาปลาไปกินกันนะพี่น้อง ผลงาน โอ้โห อย่าดื้ออย่าดื้อ โอ้ทีปลาครับ ทีมงานของบนลูกครับทีมงาน ทีมงานเนี่ยบลงน้ำ ย่านดำ ใช่ไหมอาบอส ครับบอส อาบอสสนุกไหมครับวันนี้ครับ สนุกครับเว้ยแซ่บป่ะ ตะเกียบป่ะนี่ ตะเกียบเพชรจังไม่ยุค่าป่ะ ว้าดิโต นี่ยังวะ โอ้ยอันนี้มันลูกอีสานแท้นี่วะดี ป๋าอยากกินน้ำขอป๋าป๋าขอกินน้ำหน่อยครับ ขอน้ำหน่อยครับผม ขอน้ำเย็นๆให้ป๋ากินหน่อยครับผม
เอาน้องบอส
เฮ้ย ป๋าไม่ดูนะป๋าขอแก้วนะครับผม
นี่นี่เดี๋ยวน้ำ น้ำแข็งใส่
เออ อีของแท้ปะ เฮ้ย
แม่หมดแล้ว
เฮ้ย เอา ไปแล้ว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  เอา ไปแล้ว
รัดไปเออรัดนามือขวดใส่
นี่เด้ นี่เด้เห็นแต่หัวเลยเด้ มาแม่เล่นจัดการ มานี่สองตัวดิ
ขาหนู อาจารย์ไม่กูแล้วหนุนอาจารย์ไม่กูถือไป
มาจัดการสองตัวเลยแล้ว
อาจารย์ไม่กูก็
จานไม่ใช่หรอ เอา
พูดจานไม่คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวสักวัน มันจะเอาไปเนี่ย
เห็นบ่เห็นบ่หน่อยสองตัว
เออแม่
เอาไปไปไป เออ เอาเลยครับตัวนึง นี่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  ได้ได้พลาดเด้อ ลูกทุ่งกุล่าใหญ่พลาด อ้าวเห็นบ่ล่ะ อ้าวเสร็จดิที่มาทำมาอย่างนี้ก็เสร็จผมนี่ ทำมาอย่างนี้ก็เสร็จผม นี่ คึบ ตอนหางมันมาเอา โอ้ อ้วนดีครับ โอ้
โอ้ย
เอา เอาได้กินมาเนาะเอา เอา มา
เอา สองห้า
โอ้ยอีหยังวะ โอ้ยสาดใส่กูเบิดแล้วล่ะ
นี่ หมดแล้ว
ไม่หรอกเว้ย
กลับมาเบาจะตาย จะบีแห้งเลย
เอาขึ้นไปเลย
ตับแตกเลย โอเค เอามา เอาเทปมาไหมมันจะตาย
เย็นตรงนี้
พี่ปานไงปลา
นั่นแหละเนาะ
พี่หวังก็ว่าจับปลาอ้วน
เฮ้ย
นี่ไงจับปลาอ้วนไม่ได้หรอกจับไปตะคอสอง
ลูกขันขาดไหม
โอ้ยเฮ้ยปลาจุดสิเอา
จมไปแล้ว
โอ้ย โอ้ยจะหนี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 
มา
อืม
ปลาดุกนี่ตัวงามวะ
ปลาดุกไปแล้วนะ
บ่เราสิไปทงคนอื่นแล้วมาแจกซื่อ
ต้องยานมันยานตบเลย
เออเออ
ตบกกหู กกหูมันเลย
เอาอีกแล้ว
มา
นี่เอาไปเอามันอยู่ตีนไหนย่าง ตัวอย่างดี
ไม่ไม่แย่นี่
ให้เอาแล้วโอเคให้เอาแล้ว
ว่า พริกอีหยังบ่ต้องพริก
เล่นลูกเท่
ปล่อยไว้สีเลยเงี้ยหรอก
ใช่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 
โอ้ยเล่นเอาเลยพ่อเอาเลยไม่เล่น
ใช่อะ
ฟัง แล้วคอจับเลย
โอ้หอย
โอ้โอ้โอ้ โอ้
คอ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 
คอคอ มึงได้ไปตัวน่ะ ตรงนี้
ไม่คนจะไปล่างนั่นเลย ได้เยอะพอเลย ประมาณสองพันนะมั้งสองพันได้ยินมั้ง
เมื่อกี้เขาขายให้
แต่ผมเล่นต้องไปเลย
ไม่ไม่เงี้ยเห็นเลย
เห็นอยู่
อุ้ย ลงเนาะ
ห้ามไหมอุ้ม ห้ามไหม ลงมาเลย
จับเลย
มาบ่ถึงเลยนี่มาบ่ถึงเลยนี่ มาบ่ถึงเลยนี่แต่มาลงนี่ โอ้ อันนี้บักเอฟตัวนี้ เดี๋ยวไอ้ไปล้างมัน นี่ผลงานครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับวันนี้ครับมาอยู่กับน้องอีฟ อยู่กับอาบอสอาบอสเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวป๋าล่างให้ครับผม ครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆทุกการรับชมนะครับเด้อขอบคุณฝากคนติดตามนะครับ สวัสดีครับ